สวัสดีเจ้า วันนี้จะเก็บหอมด่วนไปตำมะเขือนะเจ้า อ่าตำมะเขือยาวหรือมะเขือหำม้าวเนาะ อ่าผักด่วนนี่บ่ค่อยชอบฝนนะเจ้า ต้องปลูกแบบนี้เนาะ ถ้าหมดฝนแล้วเราค่อยเอาไปไว้ใกล้น้ำนะเจ้า
เก็บหอมด่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูแม่เตรียมวัตถุดิบนะเจ้า อ่า วัตถุดิบของเราก็คือมะเขือเนาะ ตำมะเขือนะเจ้า เอามะเขือมาย่างมาเผานะเจ้า ต้องไฟฮ้อนๆแฮงๆเนอะ อ่า มันจะสุกถึงข้างในนะเจ้า ถ่านแดงๆหรือว่าไฟลุกจะโลจะโลนะ เออ มันจะสุกถึงข้างในนะเจ้า มันจะแกะเปลือกง่าย เออ เอากะปิมาจีนะเจ้า ไข่ไปต้มไว้รอไว้เลยเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า วัตถุดิบของเราทั้งหมด อ่า มาถึงขั้นตอนตำมะเขือนะเจ้า แกะพริกหนุ่มออก ไอใส่ครกลงไปเลยเนาะ แกะเปลือกออก ตามด้วยหอมบัวหอมแดงนะเจ้า เราไปจี่เรียบร้อยแล้วเนาะตะกี้ อ่า ใส่หอมบัวลงไป ใส่กะปิย่างลงไปนะเจ้า เกลือเล็กน้อย ผงนัวนิดหน่อย ชูรสนิดๆนะเจ้า ใส่ลงไปเลย อ่า มาโขลกให้ละเอียดเลยนะเจ้า พอละเอียดดีแล้วเราก็จะหั่นมะเขือใส่ลงไปนะเจ้า มาแกะเปลือกดำๆไหม้ๆนี่ออกก่อนเนาะ แล้วก็เอามีดมาหั่นใส่ ใส่ไปทั้งอันก็ได้นะเจ้า แต่มันจะเป็นเส้นนะเจ้า ต้องหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะเจ้า แล้วก็มาโขลกนะเจ้า จะโขลกละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่คนมักคนชอบนะเจ้า ไผมักแหลวก็โขลกเมินเนาะ ไผมักบ่แหลวก็โขลกบ่ต้องเมินนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตำบะเขือง่ายๆ ตำบะเขือเมืองเมืองเฮานี่แหละเจ้า อ้าว ตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลย กำเดียวเราก็จะหั่นหอมด่วนนะเจ้า หรือว่าสะระแหน่นะเจ้า ตำบะเขือเนี่ยขาดสะระแหน่นี่จะเหมือนขาดอะหยังไปอย่างหนึ่งนะเจ้า อ่า กินเป็นกับแกล้มก็อร่อยนะเจ้า สะระแหน่หรือใบมิ้นท์เนาะ อ่า มาคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้ตำบะเขือยาวเนาะ อ่า ตำบะเขือเรียบร้อยก็มาแกะไข่นะเจ้า ตำบะเขือก็ต้องมีไข่ต้มนะเจ้าถึงจะเปิ้งเปิงเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะ ตำบะเขือง่ายๆเจ้า